ขออีกรอบหนึ่งถ้าไปที่พระพิฆเนศ ขออีกรอบหนึ่ง สำเร็จ เกิดผล การงาน การเงิน ครูบาอาจารย์ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านเมตตาเปิดทางให้ กระจ่างสว่างไสว อืม จะมีอำนาจในตัวเอินในตัวตน อืม ขอ
ทีนี้แบบเริ่มแบบไอ้เหี้ยเหมือนโดนด่าเราพูดใส่หน้าเลยนะเขาก็เริ่มทำออเดอร์เรื่อย
ถ้าอยากมีอำนาจในตัวถ้าอยากมีอำนาจในตัวตนก็คือให้ขอ ขออะไรครับ ขอพรจากท่าน เอครับ หนูขอพรนะครับ หนูขอให้หนูมีอำนาจในตัวตน ขอพรจากท่าน สิ่งที่กังวลให้คลายกังวลนะครับ สาธุ ขอให้เห็นภาพจริงไม่เป็นภาพลวงตา ขอให้มองเห็นภาพลวงตาไม่เป็นความจริง คือเห็นผิดเป็นชอบ เออ คือเห็นสิ่งผิดเป็นผิด เห็นสิ่งที่ ดีเป็นดี เห็นสิ่งที่เหมาะที่ควรดี ไม่มีเรื่องผิดศีล ท่านบอกอย่ากังวล ให้ขอพรท่าน อย่ากังวล อืม ท่านให้ขอพร พอไปแบบนี้ก็คือเป็นตัวแทนของท่านนะนะ อืม ขอ ขอท่าน แล้วจะสำเร็จ เนี่ย ขอพรท่าน ท่านก็บอกนะว่าไม่ต้องกังวล เนี่ย ไม่ต้องกังวล คือสิ่งที่คิดไว้ก็คือทำไปเลย พุ่งไปเลย ก็คือ ที่ พระพิฆเนศ ใช่ ที่พระพิฆเนศนะ นี่นะ คือจะเป็นตัวตนของตนเอง ได้เกิดใหม่ ถ้าไปที่พระพิฆเนศนะ อ่ะ แล้วถ้าไปที่ ที่ไปสมัครเมื่อกี้ล่ะ ก็คือ ก็เจอ จะเจอสิ่งที่มันยึดติดกิเลสหลอกลวง อ่ะ ท่านได้ไปที่พระพิฆเนศก็ไปที่พระพิฆเนศ ท่านไม่อยากให้ผิดศีลนี่ ท่านให้บอกให้ขอท่าน ขอพรท่าน ท่านรอ ไปขอพรท่าน ท่านรอให้พรอยู่แล้ว แล้วก็ ขอพรกับพระแม่อุมาเทวีด้วย เนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ ที่นั่นน่ะ ท่าน ท่านรอ ท่านรอให้เราอะไปขอท่าน ขอพรท่านน่ะนะ อืม นั่นแหละ เพราะว่า โลกทั้งใบก็คือเป็นลูกรักของท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณคือทุกสิ่งอย่าง ของจักรวาล จักรวาลอยู่กับคุณ อ่ะ ไม่ต้องห่วง ขอบคุณครับ ขอนะครับ การงานการเงิน โชคลาภ พระท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาทางช่วยเหลือเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับยินดีน้อมรับความช่วยเหลือจากท่านโอมเพียง เพียง ไปที่พระพิฆเนศสิ่งที่คิด เรื่องงานที่ว่าจะไปสมัครเมื่อกี้นะหยุดไม่ต้องไปเพราะว่า จะเป็นการผิดศีลยึดติด กับ กิเลสตัณหาอะไรพวกนี้ก็คือศีลข้อสามก็คือจะ เนี่ย คือได้หมดเลยสิ่งนี้นะถ้าไปนะก็คือศีลขาดนะ ก็ไปที่พระพิฆเนศนะจ๊ะ จงเชื่อ ในท่าน ศรัทธาเชื่อในท่าน ท่านรอเราอยู่ ก็เราไม่ขอท่านนะ อืมเออแต่เราไม่ได้ขอจริงๆเราไม่กล้าขอหนูขอแล้วนะหนูบอกไปแล้วนะเมื่อกี้ขอบคุณครับโอมเพียง จงเชื่อมั่นในสิ่งที่เรามีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับเรา เชื่อท่านท่านไม่มีทางให้เรา ตกต่ำตกอับ หรือมีชีวิตที่ ไม่ดี ท่าน นำเราไปในเส้นทางที่เหมาะที่ควรที่ไม่ผิดศีล จงไปตามท่านนะคะ พลังงานนี้อาจจะไปตรงกับพลังงานของใครก็เป็นได้ ถ้าเรามีพลังงานที่ตรงกันก็คือดวงของท่านนะ เราบุญสัมพันธ์กัน ค่ะ เลือกสิ่งที่ไม่ผิดศีล นะครับสำเร็จไม่ต้องห่วงนี่ ท่านดูท่านดูเราอยู่ ท่านยื่นถ้วยให้เราแล้วเนี่ยเห็นไหมรอเราเนี่ยยื่นถ้วยให้เราขอ ท่านให้แล้วนะ อืม นี่ไง ลูกรักของจักรวาล เธอคือโลกเธอคือโลกทั้งใบของฉันก็คือลูกรักของจักรวาลลูกรักของท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้มีชีวิตใหม่เกิดใหม่กำเนิดเกิดใหม่ เชื่อมั่น เชื่อมั่น ครับผมไม่มีอดครับไม่มีอดไม่มี ไม่มีอดไม่มีอยากไม่มีอด ไม่มีอยากมีแต่อิ่มมีแต่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เนี่ยอันนี้คือความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ความเพียบพร้อม เพราะว่าจักรวาลอยู่กับท่าน
เกิดแค่นี้คือ